โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Net N TV อีกเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิว ID พร้อมแจกฉลองวันเกิดนะครับผมวันที่ 8 นะฮะก็จะเป็น ID ระบบของ Android นะครับผมระบบ Android นะ Android ก็ได้ iOS ก็ได้นะครับผม iOS ถ้าเกิดใส่ไปก็จะไม่มีเพชร3เพชรนะครับผมนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาให้ด้วยนะครับผมรีวิว ID ที่จะแจกจะได้อะไรบ้างนะครับผมที่แน่ๆเลยคือได้เพชร3เพชรได้เศษ391เศษและ EX ทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับผมซึ่งจะมีนิกะอาคาอินุแชงเขียวซาโบวิ่งโรเจอร์ดำนะครับผมเซตเหรียญก็คือยังจะไม่ได้ไม่รู้ว่ามีออฟอะไรหรือเปล่านะครับผมก็เล่นไปแล้วบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะก็เล่นไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็เล่นได้ประมาณ rank ก็จะอยู่ที่ rank B B บวกนะจะอยู่ที่ B บวกนะครับผม ก็ฉลองวันเกิดนะครับผมก็จะเป็น ID นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้ตามนี้เลยนะฮะปิ้งนะครับผมใครที่ได้ไปแล้วก็อย่าลืมไปเชื่อมต่อ Facebook เฮ้ยเชื่อมต่อ ID บันไดหรือเชื่อมต่อ Google ได้เลยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียสิทธิ์นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการไปดูว่า ผมมีตัว Legend หรือตัวเป็นซับอะไรได้บ้างหรือเปล่านะ ก็มีหลายตัวเลยนะที่จะได้นะครับผมใน ID นี้ก็คือพร้อมเล่นเลยอะ่ะพร้อมเล่นเลยขอเหลือแค่ไปปั้นเอาให้มันเป็น4ดาว5ดาวนะครับผมมีอันเบอร์ด้วย มีอันเบอร์มีลูฟี่โอ้โหทันตู้10ด้วยนะสำหรับ ID นี้นะครับผม นี่สวยๆเลยนะฮะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนอกจากช่อง Net NTV นะครับผม โคตรตึงนะฮะผมก็อีเวนต์ก็สามารถเล่นได้นะครับผมแต่ผมก็ยังไม่ได้เล่นเลย แล้วก็ส่วน ช่อง sub ก็เปิดได้อยู่ <laughs> เปิดได้อยู่แค่4 sub 4 sub sub 4 sub นะฮะ4 sub นะฮะผม4ช่องนั่นเองนะฮะผมเปิดได้แค่4ช่องเองนะฮะหลักๆผมจะเล่นเป็นอาคาอินุแล้วก็นิกะนะนิกะจะอยู่ที่เวล70นะส่วนอาคาจะอยู่ที่เวล63นะประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากมาย นะฮะอาจจะเล่นสักตา2ตาก่อนจากลา ID นี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมส่วนภารกิจระดับกลางก็คือมาถึงระดับกลางแล้วก็เหลือแค่ทำให้ครบก็จะได้เพชรอีกนิดหน่อยนิดนึงนะฮะก็จะได้เพชรแล้วก็ได้เศษด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะ5ตัวด้วยกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรมากมายนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละนะแต่ไหนๆก็แล้วมันก็เพิ่ง2นาที3นาทีเองเดี๋ยวผมขอเล่นสักตาเพื่อจากลา ID นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเราจะเริ่มเล่นสักเกมอาจจะเจอบอทนะฮะเนื่องจากแรงผู้เล่นแล้วก็ rank ID ยังไม่สูงมากนะครับผมมาเราจะมาดูในเกมที่1กันเลยนะครับผมว่าจะแพ้หรือจะชนะนะฮะแต่ก็ยังว่าแหละมันเล่นได้อยู่แล้วนะสำหรับ ID นี้นะครับผมเนื่องจากมันมีตัวละครอย่างนิกะที่เล่นได้ แล้วก็โรเจอร์วิ่งดำก็ที่ยังเล่นได้ส่วนอีก3ตัวก็พอเล่นได้บ้างนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เวอร์วังนะสำหรับ ID ฉลองวันเกิดอาจจะไม่ได้มีเพชรมากมายแต่เป็น EX แทนถึง5ตัวด้วยกันนะฮะสำหรับใครที่ได้ไปแล้วแบบไม่ได้ไปแต่ยังไม่มี ID เล่น ID นี้สามารถปั้นเป็น ID ดักได้เลยนะ เรามา เฮ้ย พี่ไก่เรียกเหรอ
เอามาเอา
<laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นสักตาเพื่อจากลา ID นี้ดีกว่านี่เปิดด้วยดิก้า
อดีตนี้เขาโกยมา
เฮ้ย ไม่ใช่ละ
ใครได้ไปรับของโจร
สรุป ไม่มีใครกล้ารับเขาอะนะเดี๋ยวเรา ID นี้ไม่ใช่เป็นของโจรนะพี่จอร์จเซลเล่นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยนิกะกันเลยดีกว่าถ้าเกิดว่าในตอนที่ผมเล่นแล้วมันมีเสียงคอแคกๆหรือเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะก็ผมอัดไปเล่นไปนะครับผม จังหวะนี้เรามาตรงกลางกันเลยดีกว่านี่แล้วหลบหนึ่งทีแล้วก็หมัดยางยืดไปหนึ่งทีครับผมโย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 ผมจะตุย แต่ว่าผมขอถอยก่อนแล้วกันผมถอยก่อนแล้วกัน หมัดยางยืดไปหนึ่งทีนะครับผมขอกินเนื้อหน่อยขอกินเนื้อหน่อยโอ้โหมุมกล้องโคตรดี มุมกล้องโคตรดี โอ้ตีเข้าแค่ดอกละ700-800เอง นี่ โอ้โห เฮ้ยลืมพูดนึกว่าเล่นไม่ได้อัดคลิปนี่ดอททำเป็นหนึ่งทีแล้วก็หมัดยางยืดหนึ่งที 3,000 นะทุกคน โคตรตึงเลยเอ้าพี่สรุปอยู่นี่เหรอนี่ perfect dodge perfect guard perfect guard ครับน้อง แล้วก็กินเนื้ออีกหน่อยนี่ เรียบร้อยคิสรุตัวนี้ไม่รอดแล้ว คิสรุตัวนี้ไม่รอดแล้วนะครับผมโอ้โหเล่นกระบอดก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย นี่กระบอดก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยสนุกจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่เรารู้คือหมัดยางยืดไปหนึ่งทีครับทุกคน กดค้างแล้วก็ let's go let's go เอา หนึ่งธงก่อนกันเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย หมัดยางยืดเอาโอ้ โหจบละ แล้วหลบหนึ่งทีนี่ perfect guard perfect guard ไงน้องมี perfect guard อีกรอบกินเนื้อหน่อยกินเนื้อหน่อยนี่กินเนื้อเอ๋แม่แม่แม่ จังหวะนี้พ่นกระสุนปืน แล้วก็แปลงร่างเป็นร่างเล็กปุ๊บแล้วก็หมัดเคียงควายหนึ่งทีโอ้โหโดนหลบได้เฉยเราก็โดนหลบได้เหมือนกันถอยมาก่อนถอยมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  ใจเย็นเย็นครับแล้วหลบหนึ่งทีหนีเขาตึงแล้วก็แปลงร่างเป็นร่างยักษ์แล้วก็หมัดยางยืดไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมคาคูของเราก็ไม่รอดเหมือนกันนะคาคูของเราก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับผมหนี perfect guard perfect guard perfect guard ในโซโล รู้จักโบ perfect guard นะน้องแล้วก็ perfect guard อีกรอบแล้วขอตีธรรมดาหน่อยหุ้ยโดนหลบได้เฉยเชี่ยวหลบได้ไงโอ้โหอาคาอินุคงไม่ได้เล่นแล้วแหละ อาคาอินุคงไม่ได้เล่นแล้วแหละอาคาอินุคงไม่ได้เล่นแล้วแหละนะครับผมขอกินเนื้อหน่อยแล้วกันนะฮะแล้วก็มักกะถุนไปหนึ่งทีนี้ดอลโล perfect guard เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอดึงธงก่อนดึงธงก่อนดึงธงก่อน เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้ไอตัวนั้นมันดึงธงอยู่ไอตัวนั้นมันดึงธงอยู่โอเค ของเรายังเป็นฝ่ายนำอยู่นะครับผมจังหวะนี้ โอเคแปลงร่างเป็นร่างเล็กนิดนึงแล้วก็ทำการหมัดยังยืดไปหนึ่งที ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาครับผม ดอลลงหนึ่งทีนี่โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขอตั้งตัวก่อนขอตั้งตัวก่อนโอ้ perfect guard หมัดยังยืดเฮ้ยขอดึงธงหน่อยเฮ้ยเฮ้ย ไม่แพ้ปะเนี่ยโอ้จบละโอ้โห จบเฮ้ยไม่แพ้เฉยไม่แพ้เฉยนะครับผมโอ้โหเกือบแพ้ bot จริงไหมเนี่ย <laughs> หมายถึงผมเนี่ยผมเล่นกับ bot หรือผมเป็น bot เองนะครับผม MVP ก็เป็นของนิกะครับทุกคนโอ้โหโคตรตึงตึงจัดนะครับผมจบสกอร์ไปที่ 3-2 นะครับผมกับแต้มเท่าไหร่เอ่ย แต้มเท่าไหร่เอ่ยดูหน่อยแล้วกันนี่มีคนถูกใจ TikTok ด้วยโอเค เฮ้ยเจอศัตรูสุดแข็งแกร่งก็ยังชนะพี่คนคิดดูดีนิกะมันโหดแค่ไหน ปึ๊บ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 ตึ๊บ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  โอเคเดี๋ยวเราออกไปหน้าหลักดีกว่า ออกไปหน้าหลักดีกว่าเราเล่นแค่ตาเดียวก็พอแล้วนะฮะเนื่องจากโทรศัพท์เริ่มร้อนแล้วนะครับผมเอาจบไปนะครับผมสำหรับเกมที่1ของเราก็ชนะแบบใสสะอาดนะครับผมนะฮะก็ผมก็อยาก แจก ID นี้สำหรับ ผู้ติดตามทั้งหลายแหล่นะครับผมถึงจะมี ID เดียวก็ตามนะฮะเนี่ยขึ้น ID ให้อีกรอบนึงนะครับผมปิ้งนี่เลยนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้ไปแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็น ID หลักนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย